สวัสดีครับ อยู่ร่วมกันมาถึง อี พี ที่ สี่ แล้วนะครับ กับซีรีส์ ICOM ID-51 ของเรานั่นเองนะครับ อี พี ที่ สี่ นี้ทำขึ้นมาเพื่อสำหรับผู้ที่ต้องการจะประหยัดพลังงานเครื่องมือสื่อสารนะครับ ICOM ID-51 นะครับ จะมีฟังก์ชันอะไรลึกลงไปอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ วิธีการเปิดโหมด Power Save หรือประหยัดพลังงานนะครับ ให้เข้าไปที่เมนูนะครับ มาที่ฟังก์ชันนะครับ แล้วก็มาเมนูแรกเลยนะครับ Power Save นะครับ กดเข้าไปนะครับ จะมีปิดนะครับ จะเป็นประหยัดแบบสั้นนะครับ ประหยัดแบบมีเดียม แล้วก็ประหยัดแบบยาวนะครับ ถ้าใครต้องการใช้ในระยะยาวมากๆนะครับ ก็อาจจะเปิดโหมดประหยัดพลังงานแบบยาวไว้ก็ได้นะครับ แต่ที่ผมได้ลองดูนะครับ ชาร์จแบตไว้กลางคืนนะครับ แล้วก็กลางวันนะครับ เปิดตั้งแต่ประมาณ เจ็ดโมงเช้านะครับ ถึงประมาณช่วงเย็นนะครับ อาจจะหนึ่งทุ่มสองทุ่มนะครับ เป็นแบบสั้นก็ได้ แบบ short ก็ได้นะครับ อ่าลองเลือกแบบ short ดูนะครับ แค่นี้ก็จะเป็นการประหยัดพลังงานให้เครื่องแล้วนะครับ ถ้ามีข้อมูลสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ หรืออยากทำอะไรให้เจาะลึกขึ้นไปอีกนะครับสำหรับ ICOM ID-51 ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับ อี พี ที่ สี่ นี้นะครับ การประหยัดพลังงานต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ นัดจากเพจ Radio By Boy ครับ